พี่มาร์คถึงไทยแล้วนะครับท่ามกลางอากาเซ่รอต้อนรับแสนอบอุ่น ทำเอาอากาเซ่ไทยยิ้มแก้มปริเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยมีมาร์คต้วน หรือพี่มาร์ค GOT7แล้วนะฮะ โดยหนุ่มมาร์คนะฮะบินลัดฟ้ากลับมาเยือนประเทศไทยอีกครั้ง หลังจากปีใหม่นะครับ โดยมีเหล่าอากาเซ่รอคอยต้อนรับแน่นสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะฮะ โดยพี่มาร์คนะครับก็ได้เดินทางมาถึงในลุคสบายๆ แต่ออร่าความหล่อนั้นนะครับฟุ้งกระจาย จนเรียกเสียงกรี๊ดจากเหล่าอากาเซ่ลั่นสนามบินกันเลยทีเดียวนะครับ จน #WelcomeMarkTuan to Thailand ขึ้นเทรนด์ Twitter อย่างรวดเร็วนะครับ โดยพี่มาร์คกลับมาไทยในคราวนี้นะครับ ก็เพื่อเตรียมขึ้นคอนเสิร์ต World Tour ของตัวเองนะฮะที่ใช้ชื่อว่า marktuan The Other Side Asia Tour 2023 นะครับ ซึ่งประเดิมที่แรกที่ประเทศไทย โดยงานนี้นะครับจัดขึ้นถึง 5 วันด้วยกันนะครับ ก็ได้แก่วันที่ 5 ถึงวันที่ 7 พฤษภาคมที่ Impact